เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้มันม่วง มึงจะกินไหมเดี๋ยวกูเผาให้กิน โอ้เป็นแต่แสบ อืมหมาเท่เลยกู <laughs> เป็นไง กูแจมด้วย อย่าลืมกู ธานอสข้ามาเพื่อต่อรอง อืม อุบะ พวกแกทั้งสามคนจะมาฆ่าข้าเฮ้เฮ้ ก็ผ่านสุดยอดอาวุธมหาปลัยของข้าให้ได้ก่อนสิ ไอ้หัวขวด มันด่าเราไอ้หัวขวด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ อ่อนหัด เออ สายฟ้าของฉันทำไมมันใช้ไม่ได้ แม่งเอ้ย อาวุธนั่นมันไม่ธรรมดา ฟลายเดย์สแกนดาบไอ้อ้วนนั่นดิ ไดแค่ มัน มันคือ มันคือ One of That ว่าไงนะ เทคโนโลยีกลไกอัจฉริยะ Retina X ที่สามารถกรองแสงสีฟ้าได้งั้นเหรอ แม่งโคตรสุดยอด ใช่ แล้วข้าจะเล่าที่มาให้ฟัง โอ้ไม่ ไม่ มันจะโมให้เราฟังแล้ว ไม่หุบปาก ครับผม หลายปีที่ข้าทำภารกิจสำเร็จล้างบางสิ่งมีชีวิตครึ่งจักรวาล และแน่นอนกูจะแพ้ใน Endgame ข้าต้องการค้นหาสุดยอดอาวุธ และสถานที่นั่นคือไนดาเวเลีย โอ้ท่านธานอสอาวุธของท่านถูกตีขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดในกาแล็กซี่ นั่นคือ One of Us ซึ่งมันก็คือแว่นกรองแสงที่สวมใส่สบายและถนอมสายตาอย่างสุดๆ ใช่ และอีกอย่างแม่งทนสุดๆ ดูนั่นดิ Very good โอเค มาต่อกันเลย โอ้โห หลังจากที่ข้าได้สร้างอาวุธที่ล้ำหน้าที่สุดในกาแล็กซี่ ข้าก็ได้ส่งมอบเทคโนโลยีนี้ให้กับสองจักรพรรดิแห่งจักรวาล นั่นคือท่านลอร์ดออฟตูและออฟติอัสผู้ยิ่งใหญ่ เฮ้เพื่อช่วยส่งมอบเทคโนโลยีระดับ สิบหก ให้แก่ชาวโลก เพื่อนำไปเผยแผ่ต่อไป มันจะเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดที่สุดในจักรวาล เอ่อ ตกลงคนสร้างออฟตัสคือเอเลี่ยนจริงๆใช่ไหม จะเป็นเทคโนโลยีอะไรก็ช่าง แต่มันม่วนนี่มัน spoil Avengers Endgame ให้กูดู <laughs> ร้องไห้หนักมาก <laughs> แกตายซะเถอะไอ้มันม่วง หลับนี่ไปซะลาเซนเกอร์ ว้าว ตูดแห่งอเมริกา แว่นออฟตัดถนอมสายตาของวันนี้ และลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ ลดราคาสูงสุดเพียงใช้โค้ด อาร์ พี พี ใส่แว่นนี้แล้วไปตบธานอสกันเถอะ ระวัง spoil ด้วยนะ